สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเกดอีกครั้งนะคะ จากช่องเคสสตูดิโอนะคะ วันนี้นะคะเกดมาแบบหน้าใสๆให้ดูนะคะ นี่แต่งหน้าแบบว่าใสๆแนวเด็กๆนะคะ แต่คราวนี้ดันค้นพบนะคะว่าไอ้สกินแคร์ตัวหนึ่งที่เกดเพิ่งเอามาลองใช้ได้เดือนได้7วันเนี่ยนะคะ ได้มาแบบฟลุกๆเลยนะคะ จากร้านญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนๆน่าจะ บางคนอาจจะเคยเห็นนะคะ มันหาง่ายมากนะคะ น่าจะมีทุกที่ทั่วโลกนะคะ เพราะว่าของญี่ปุ่นนี่หาค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะคะ มันก็คือตัว hyaluronic acid นะคะ ตอนที่ได้มาครั้งแรกๆ ก็คือเห็นขวดมันน่าใช้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าลักษณะของตัวนี้เป็นยังไงนะคะ แต่ว่าให้ดูหน้าเกดไปก่อนนะคะว่าอันนี้คือลักษณะของหน้าที่หลังแต่งหน้านะคะ ผิวจะฟูขึ้นแล้วก็มีความเติมเต็มชัดขึ้นนะคะ นี่ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่อง ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับผิวทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของความเหี่ยว ขาดความชุ่มชื้นนะคะ อายุเยอะแล้วนะคะ แต่งหน้าแล้วก็แต่งไม่ติด ผิวหน้าเหมือนจะดูโทรมๆนะคะ แล้วก็รวมถึงริ้วรอยนะคะ เพื่อนๆเกดจะบอกว่าตัว hyaluronic acid นะคะ ช่วยได้ทั้งหมดที่พูดมาเลยนะคะ คือเกดใช้ไปแค่อาทิตย์เดียวนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แต่เข้าก็ดีนะคะ <laughs> เพราะว่าเกดลองใช้ตัวนี้นะคะ จากห้างญี่ปุ่นในอเมริกานะคะ ก็คือเดินเดินช้อปปิ้งอยู่แล้วก็หยิบหยิบใส่มานะคะ เป็นพวกสกินแคร์พวก เครื่องสำอางนะคะ เอามาลองใช้ได้อาทิตย์หนึ่งก็สังเกตได้ว่าหน้าเราฟูขึ้นแล้ววันนี้เนี่ยฟูผิดปกตินะคะ เพราะว่าเกดได้ใช้ตัวนี้นะคะ ในการลงสกินแคร์ผิวก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ก็คือตบโบ๊ะตบโบ๊ะนะคะ หลายๆรอบนะคะ นี่นะคะ หน้าให้ดูอีกที <laughs> ภูมิใจนะคะ อันนี้ไม่มีฟิลเลอร์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ นี่นะคะ หน้าสดๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ให้ดูผิวนะคะ ก็เลยจะมาบรรยายสรรพคุณให้ฟังนิดนึงนะคะ เผื่อใครอยากจะลองเอาตัวนี้นะคะ ไปฟื้นฟูผิวหน้าตัวเองนะคะ หาซื้อได้ตาม ห้างญี่ปุ่นอะที่มีร้านที่มีญี่ปุ่นขาย ไม่รู้ว่าไดโซะอะไรพวกนี้จะมีหรือเปล่านะคะในเมืองไทยนะคะ แต่เกดได้อันนี้มาจากร้าน โตเกียวเซ็นเตอร์นะคะ ในอเมริกานะคะ แถวบ้านเกดนะคะ เพื่อนๆ ตัว hyaluronic acid คืออะไรนะคะ ตัว hyaluronic acid เนี่ยมันเป็น ตัวสารชนิดหนึ่งนะคะ ที่ปกติแล้วเนี่ยร่างกายเรานะคะ สามารถผลิตได้เองตามธรรมชาติเลยนะคะ แต่คราวนี้นะคะ ตัวนี้มันมีโอกาสที่จะเสื่อมสลายไปได้ มันคล้ายๆกับตัวคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนในผิวเนี่ยมันก็ช่วยให้เรื่องมีความเต่งตึงยืดหยุ่นเด้งดึงนะคะ แล้วตัวนี้ก็คล้ายๆกันถ้าเกิดว่าเรามีสภาวะเครียดหรือว่าเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ การผลิต hyaluronic acid มันก็จะน้อยลงนะคะ คราวนี้เนี่ย มันผลิตมาจากไหนนะคะ มันก็มาจากส่วนใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือเนื้อเยื่อในร่างกายนะคะ ตามกล้ามเนื้อแล้วก็ตัวกระดูกอ่อนเป็นหลักนะคะ จะผลิตสารตัวนี้มาลักษณะมันจะเป็น ของเหลวใสๆนะคะ คือคล้ายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็คือแบบนี้เลยนะคะ นี่ เป็นของเหลวใสๆนะคะ นี่ แล้วสรรพคุณของมันนะคะทำไมเขาถึงได้ช่วยในเรื่องของ ความเต่งตึงนะคะทำไมใช้แล้วผิวตึง ผิวแน่น ผิวเด้งขึ้นนะคะ จากผิวที่มีหลุมที่หน้าหรือว่าผิวที่มีความไม่ชุ่มชื่นหรือว่าแห้งๆเนี่ยนะคะ ตัวนี้มันก็สามารถช่วยได้นะคะ เพราะว่าเวลาเรานำตัวนี้ผสมกับน้ำหรือว่าถ้ามันโมเลกุลของเจ้า hyaluronic acid นะคะ ผสมกับน้ำเมื่อไหร่นะคะ เขาจะเกิดการที่เรียกว่ามันบวมตัวหรือว่า swelling นะคะ โมเลกุลเขาบวมตัวขึ้นทำให้เกิดการเขาเรียกฟิลเลอร์นะคะ เป็นตัวเติมเต็มให้ผิวนะคะ ตัวนี้วงการแพทย์ที่ทำศัลยกรรมนะคะเขาก็ใช้กับคนไข้หลังศัลยกรรมนะคะ หรือว่าบางที่เขาก็จะรับในการฉีดเป็นฟิลเลอร์เข้าหน้าเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสารที่มีความปลอดภัยในการฉีดเข้าร่างกายได้ เพราะว่าเป็นสารที่ร่างกายสามารถผลิตได้เองนะคะ นอกจากผลิตได้เองธรรมชาติแล้วทุกวันนี้เขาก็จะมีการ synthesis หรือว่าสังเคราะห์ขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันค่ะ โอ้ย มันเป็นอะไรที่ถูกมากเพื่อนๆจะเชื่อไหมว่าตัวนี้เกดซื้อมา 8 เหรียญเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ8เหรียญบวก tax ก็9เหรียญอ่ะเออเกือบ9เหรียญเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ9เหรียญก็9 3 27 200 200กว่าบาทนะคะเออ200-300นะคะเพื่อนๆเนี่ยแล้วมันขวดใหญ่มากนะคะ แล้วเกดเพิ่งใช้ไปเนี่ยคือยังเหลือเยอะเลยนะคะ เอ้ยขอโทษทีนะคะนี่นะคะ ก็เนี่ยค่ะวันนี้มาแค่นี้นะคะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาผิวหน้านะคะ เกดก็รีวิวสกินแคร์ตัวนี้ must have must use ให้เลยนะคะแล้วก็ปลอดภัยสูงนะคะ ก็ลองหามาใช้กันดูค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ หาไม่ได้จริงๆนะคะ อยากจะ pre-order ตัวเดียวกับเกดนะคะ ก็ฝากได้นะคะ แต่เกดไม่มั่นใจนะคะ ว่าจะมีตลอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าร้านนี้เหมือนกับว่าสินค้าเขาก็จะมีของใหม่ๆเข้าออกตลอดเวลานะคะ แต่ก็คือสินค้าราคาเนี่ยโอเคมากเลยนะคะสำหรับสรรพคุณที่เกดได้นะคะอ๋ออีกอย่างนะคะ เพื่อนๆหมายเหตุไปนิดนึงว่า ตัวนี้นะคะเป็นฟิลเลอร์แบบเขาเรียกว่าไม่ permanent นะก็คือไม่ถาวรนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราหยุดใช้นะคะ ก็ทำให้หน้าเรากลับไปเหี่ยวเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เออเหมือนเรากินน้ำเอาง่ายๆนะคะ แต่อันนี้เรากิน เอ้ยเราเติมเต็มด้วย hyaluronic acid นะคะ ก็ใช้มันทุกวันนะคะ ว่างก็ใช้อยากจะเด้งอยากจะตึงแค่ไหนก็รีบใช้นะคะ ตรงหน้าผากนะคะ ใครเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นนะคะ เพื่อนๆหยดไปเลยค่ะ ตบตบนะคะ วิธีการใช้ง่ายๆนะคะ ใช้นิ้วตบ โอเค วันนี้นะคะ ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้หวังว่าคลิปรีวิวไวๆของเกดนะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะคะ สปอนเซอร์อยากเข้าก็ติดต่องานเกดมาได้เลยนะคะ ที่ www เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ยังไม่ได้แก้ไขเว็บไซต์นะคะ ที่ คอมเมนต์นะคะทุกคลิปก็ได้นะคะ หรือว่าที่ Facebook ของเกดนะคะเคทเลิศนะคะ หรือว่าที่ Line นะคะ ID Coach by MDK ค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ หรือว่า coachbykate@hotmail.com หลายช่องทางนะคะ ก็เปิดรับสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะ ที่อยากจะส่งสินค้ามาให้เกดรีวิวนะคะ ซึ่งเกดจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าเวลาเกดรีวิวเนี่ยก็จะเป็นการใช้สินค้าจริงนะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์ถึง 1 เดือนนะคะ ก่อนที่จะมาทำการรีวิวให้คุณนะคะ ก็คือต่อให้บางครั้งจ่ายเงิน แต่ว่าถ้าสินค้าไม่ ผ่านมาตรฐานเกรดเอาง่ายๆดีกว่านะคะ เกดก็จะไม่รับรีวิวนะคะ ก็จะคืนเงินให้คุณไปนั่นเองนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านวันที่ดีใครสนใจนะคะ ติดต่อ pre-order มาได้เลยนะคะ ขวดนี้นะคะ ที่นี่นะคะ bye bye จุ๊บจุ๊บ ใครอยากหน้าเด็กหน้าเด้งนะคะ สนใจไหม <laughs> ดูสิ วันนี้ไม่อยากล้างหน้าเลย